กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับผม Action Gamer Channel นะฮะ กับน้อง
คุณซื้อครับ
ฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมาฉลอง
75 subscribe
สุดยอดนะฮะ 75 subscribe นะครับ ด้วยที่ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับก็ว่าได้นะฮะคือเพลง
สายย่อฮะ
อ้าว รู้จักไหมสายย่ออ่ะ ฮะ ไม่รู้จักเหรอ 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 ไม่รู้จักก็รู้จักซะนะ
เอาว่าไงสายย่อสายย่อสายย่อ ย่อเปล่า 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 เอาว่าไงสายย่อ เฮ้ยไหวเปล่า เอาว่าไงสายย่อ เฮ้ยไหวเปล่า เอาว่าไงสายย่อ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  ย่อไม่ย่อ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 ไม่ย่อย่อย่
ปึ๊บ
เอาว่าไงสายย่อ เฮ้ยไหวเปล่า เอาว่าไงสายย่อย่อ
ก็นะครับสำหรับการเต้นไส้หยอของเรานะครับ ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี เครื่องนี้นะครับใช้ในการเปิดเพลงนะครับ iPhone อะไร 4S หรือ 5S วะ
CS
4S นะครับ รุ่นเก่าไม่มีตังค์ซื้อรุ่นใหม่นะครับ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ
75 ซับตะไคร้
สุดยอดนะครับ ก็ใครที่ติดตามกันมานะครับ อย่า unsub ตะไคร้นะครับขอร้อง นะครับผมก็ถ้าเกิด ใครยังไม่ได้เต้นสายย่อนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าสายย่อคืออะไรนะครับ รู้นะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ
ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดี ก็ขอ
ครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็ขอสวัสดีครับผม
ลาก่อนครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะอย่า unsub นะครับสำหรับผู้ที่ sub ไปแล้วนะครับ
โอเคครับ ก็ขอบายบาย